สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ครับ วันนี้อยู่บ้านครับวันนี้ ตื่นสายหน่อยครับวันนี้ เมื่อคืนเดินทางมาจากขอนแก่น ถึงบ้านตีสาม โอ้ย โอ้เราน้อยเตรียมแล้วทำการ อ่าขึ้นแท่นแล้วครับ เตรียมล้างครับวันนี้ทำความสะอาดหน่อยครับ ล้างเสร็จก็เดี๋ยวทำการ เช็คช่วงล่างครับ เปลี่ยน roller ครับ roller ที่แตก แล้วก็ ทำสลัก สลักบุ้งกีครับอันนี้สลักบุ้งกีหลวม ที่เหลือก็มีระบบ A นะครับระบบ A ก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ก็จะทำระบบ A ด้วยแล้วก็เดิน อาไฟส่องสว่างด้วยนะครับ วันนี้ให้เราน้อยทำการล้างรอ วันนี้ก็แดดร้อนมากเลย เมื่อคืนผมมาถึงผมนอนในรถเลย ถึงบ้านตีสามครับ โอ้ พี่นนท์ ทำอะไร
ทาเลยครับ
ลื้อเองเลยนะ
ครับ
โอ้ เป็นยังไงบ้างนี่
น่าจะเปลี่ยนแค่แค่ชาร์ปตัวนี้ครับ นี่มัน
ใครช่วยเอาออกเนี่ย
ยกคนเดียว
อู้ โยกยังไงได้ มันไม่หนักเหรอ
หนักแล้ว
ถอดเองเลยอ่ะนี่มีนี่มันแดงไหม
ไม่
หื
ปกติมัน
มีรอยไหมนี่ มีไหม มีรอย
น่าจะไม่เป็นไร
ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
แต่ว่าตัวเนี้ย
อืม ตัวไหน
เนี่ย ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ
อะไร
เนี่ยชาร์ปมัน
โอ้ยตัวนี้มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ
เปลี่ยนหมดเลยนี่ ชาร์ปเนี่ย เปลี่ยนหมดเลย ทั้งชาร์ปทั้งกันลุน
แล้วก็ อันนี้กันรู้
ใช่นี่กันลุนเปลี่ยนเลย หรือขนาดนี้แล้วต้องเปลี่ยนให้หมดเลย
เอาไปเทียบเนาะ
อืม มันมีอยู่แล้วตัวนี้ ต้องเปลี่ยนหมดในการทำเครื่องขนาดนี้แล้วต้องเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งชาร์ปอกชาร์ปก้าน กันลุนเปลี่ยนใหม่หมดนู่นในสมบัติยาผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ
เนี่ยแต่มันเป็นแบบรอยเกียร์
ฮะ ไหน
มันอะไรมันเป็นอย่างนี้
เออ รอยอะไรวะเนี่ย
เหมือนรอยเจีย
ฮะ
น่าจะไม่ใช่แบบมันน่าจะเป็น ไม่ใช่จากโรงงานแล้วนะ อันนี้ก็ไม่มี
แดงอยู่นะนี่ นี่ เนี่ยแดงอยู่ทำไมมันเป็นงี้วะ เนาะ
อันนี้อันนี้ก็ว่ามันเป็นปกติของมันเนาะ
ฮะ
ที่เขาทำเจียมานะ
อ๋อเนี่ยเป็นปกติเหรอ
ครับ
อืม
ที่เขาเวลาเขาขัดตัวเนี้ย
อืม
มันแรง
อืม
เพราะว่ามันเป็นทุกอัน
อืมอืม
แต่ถ้ามันเป็นแค่บางอัน นั่นแหละ
นี่สีมันเป็นเหมือนใหม่ๆทุกอันเลยนะ เนี่ยเนี่ยสังเกตดูครับเนี่ย รอย ไอ้ตัวนี้มันโดนอะไรวะ เอ้ยคมหน่อย นี่มันโดนอะไรนี่
ไม่แน่
หรือมันเป็นอย่างนี้
เหมือนรถเจีย
อืม แต่พวกข้อเหวี่ยงก็ไม่เป็นเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ไม่เป็นไร แต่ว่าบูทปลายกา
เรียกไม่ใช่ก้านอะ ก้านก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าบูทปลายก้านน่าจะได้เปลี่ยน
บูท
แต่ไม่รู้มันขัดเอาได้ไหมเขากระดาษทราย
บูทปลาย
ครับเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ย
เนี่ยมันเป็นรอยแล้ว
โอ้ ต้องเปลี่ยนนะนี่ เขาของอ่างก็เปลี่ยนดิ เนี่ย บูทเนี่ย เปลี่ยนทั้งบูททั้งสลักเลย คันไหนวะเปลี่ยนเคยเปลี่ยนอยู่นะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นรอย
เป็นรอยเปลี่ยนเลย
ครับ
อู้ลื้อขนาดนี้แล้ว
เนี่ย
นี่ต้องไปลงกลึงนะ
เปลี่ยนเป็นหมดเลยเนาะ
เออ
เนี่ยอันเนี้ย
เป็นหมดเลยเหรอ
อันนี้มันมันไม่เป็นมันไม่เป็นรอยแต่ว่ามันมันเหมือนมัน มันเล่นได้
ต้องต้องไปลงกลึงที่เดิมมาแหละไปโคราชอ่ะ สง่า อืม โอ้มันเป็นรอยดิ
เหลือเหลือเลย
โอ้นี่ เป็นรอย นี่ครับ เป็นไร เนี่ย เอ๊ะทำไมมันกล้องมันไม่ชัดวะ
นี่มันเล่นตัวได้อย่างงี้
หืม
หรือว่ามันหลวม
ตัวนี้เหลือไหม
หลวม
ไม่มันก็เล่นตัวได้อยู่ คนนี้แหละปกติ มันก็โดนน้ำมันไปก็มันก็หนืดอยู่แล้ว ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ต้องทำอะไรเนี่ย เป็นรอยกับทุกตัวเลยด้วยนี่ใช่ไหม
เป็นเนี่ย
นี่นี่นี่ก็เป็นนี่
สองตัว สองตัวแรก
นี่รอย
นอกนั้นมันเป็นแต่แบบเส้นๆเฉยๆปกติ
ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว
ห้าหมื่นกว่าครับ
ห้าหมื่นนี่มีอะไรบ้าง
ทำฝา
ทำฝา
แล้วก็ลูก ปอก ปั๊มหัวฉีด
ฝาลูกโปก ยังยังไม่รวมพวกนี้ใช่ไหมนี่ห้าหมื่นนี่
ยัง
ชาร์ปเนี่ย
ยังไม่รวมประเก็นชาร์ป แล้วก็ ประเก็นชาร์ปแล้วก็อันนี้
อืม ฝาล่ะรวมฝาแล้วใช่ไหม
รวมแล้ว
ฝาเอามาแล้วยังไม่ได้ไปเอา
แปลว่าจะแปลวันนี้
เออเอาเอานี่ไปให้เขาดูด้วย
ครับ
เนี่ยเอาไปหมดเลย โอ้ดูลูกสูบ หนึ่งสองสาม อู้อะไรนี่ ดูมันติดนี่เลยเว้นมันนี่ เนี่ยเศษเว้นเหรอ
น่าจะเป็นเศษเศษมิเนียมหรือหรือว่าเศษอะไร เป็นเหลี่ยมๆ
อืม ใครพาไปเอาพ่อบ่
โอ้
ประเก็นนี่เท่าไหร่ประเก็น
เกนประมาณ เกนโอลิง หมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ครับ
สั่งที่ไหน
ศูนย์ศูนย์ฮิโนโคราช
ถามแล้วป่ะ
ถามแล้วครับแต่ว่าเขาว่าให้เอาไปเทียบก่อนมันมีสองรุ่น เจลแปด อี
ประเก็นไหนตัวนั้นนะ
นอกนั้นเหมือนกันหมด
อ๋อ
งั้นมันมันจะมีสองตัวหรือเปล่า
อืม
ไม่เหมือนกัน
ห้าหกหมื่นอุ้ยเฉพาะอะไรนี่หมดไปเจ็ดหมื่นแล้วมั้งนี่ โอ้โห
ซีนคอก็เปลี่ยนนะ
ฮะ
ซีนคอ
ซีนคอหลัง
หน้าหลังครับ
เปลี่ยนแล้วเนาะ รื้อแล้วต้องเปลี่ยนเลย โอ้โหรื้อขนาดนี้ยกขนาดนี้แล้วอะไรก็เปลี่ยนเลยแหละต้องเปลี่ยนหมดอะ ไอ้งวงช้างฉีดน้ำมันเครื่องไม่มีหักเลย นี่ครับงวงช้าง ไม่มีหัก ยังครบอยู่ทุกตัว ปอก ปอกนี่ดึงออกเลยได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ประเก็นชุดประเก็น ตอนนี้ก็ไปซื้ออะไรมา ไอไอพวกชาร์ปนี่เอาที่ไหน
ชาร์ปไม่แน่ใจ
ฮะ
ถ้าศูนย์มีก็เอาศูนย์แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง
ไปไปร้านดูร้านนั้นเด้อ
ร้าน
ที่อาซื้อ อ่ารักกลการ
รักกลการโคราช
อ่าอยู่โคราชแหละ เลยเลยราชสีมารวมช่างไป น่าจะอยู่เลยเทอร์มินอลไปหรือเปล่า
ซ้ายมือใช่ไหม
อยู่ขวาเออซ้ายมือเราเลยถึงถึงพอถึงสามแยกเทอร์มินอลใช่ไหมตอนนั้น
ซ้ายมือ ครับ
เราเลี้ยวขวาเนาะเทอร์มินอลอยู่ซ้ายใช่ไหม
เทอร์มินอลถ้าไปจากไอ้ราชสีมา
อ่าเทอร์มินอลมันจะอยู่มุม
อยู่ขวา
อืมอยู่ขวามือ
แล้วก็ตรงไป
ใช่รักกลการอ่ะ
ครับ
ร้านนั่นแหละเขาอะไรค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าอาสั่งซูเปอร์เกตร้านนั่นแหละที่ทำ มีหมด ถูกด้วยไม่แพง บอกเขาได้เลยบอกเขาเอาสเปคไหนสเปคไหน เป็นร้านขายอะไรรถบรรทุกโดยตรงเลยเนี่ย ซูเปอร์เกตเนี่ยพวกเอ่อลูกหมากพวกอะไรอ่ะ ไปในบุรีรัมย์นะไม่มีนะ ร้านใหญ่ๆบุรีรัมย์ไม่มีไปรักกลการมีครับ โอ้โหสุดจัดเลยนะ พวกบูทไอ้พวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูกหมากคันชักพวกอะไรเนี่ยมีหมดเลยตอนนั้นให้ช่างเก่งเปลี่ยนให้ครับอยู่ฝั่งนู้น ไปรักกลการจบ หมด ชุดพวกโอลิงเครื่องพวกอะไรก็รักกลการนะครับคันนี้รักกลการ นะครับ ไม่แพงครับอะไรเขา ช่วงนี้พี่นพก็วิ่งรออยู่ ไม่กลับบ้านเลย ไม่ยอมกลับมานอนบ้านครับนอนอยู่ที่หน้างานเลยครับพี่นพ เราไปไหนอะ
สูบน้ำครับ
สูบน้ำเหรอ จะปั๊มน้ำใส่ถังอยู่ น้ำหมด ไปโอเคเดี๋ยวผมไปหน้างานคาราบาวก่อน วันนี้ไปวางบินครับ จานชูทักมาบอกเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ